สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหมอเจี๊ยบไพ่ทาโร่นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะก็จะเป็นการทำนายเกี่ยวกับความรักล้วนๆเลย ของชาวราศีพิจิกหรือลัคนาพิจิกในช่วงเดือนมีนาคม 2567 นะคะ การทำนายอาจจะไม่ได้ตรงกับทุกคนเสมอไปก็อย่าได้คิดมากนะคะ สถานการณ์ในภาพไพ่ก็อาจจะสลับกันได้ระหว่างคุณและก็คนรัก อันนี้เราก็มาดูกันซิความรักของคุณช่วงนี้มีอะไรเกิดขึ้นบ้าง เราก็มาดูภาพไพ่กันก่อนเลยนะคะ ไพ่ใบแรกของคุณได้4ไม้เท้า พระราชินีถือถ้วย 1 เหรียญ Justice The Death Temperance เด็กถือไม้เท้า 5 เหรียญ The Star แล้วก็ไพ่ใบสุดท้ายของคุณได้ พระราชาถือไม้เท้านะคะ สิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิตของคุณนะคะ ไพ่ใบนี้เป็นไพ่ที่ดีมากๆเลยนะคะ ความรักของคุณในหลายคน หวานแหววโรแมนติกนะคะ โลกทั้งใบกลายเป็นสีชมพูนะช่วงนี้ ไม่ว่าจะทำอะไรก็ดูดีไปหมดนะคะ ชี้นกเป็นนกชี้ไม้เป็นไม้ ทำอะไรก็เห็นดีเห็นงามนะคะ ช่วงนี้คุณและคนรักถือว่าแฮปปี้มีความสุขนะในหลายคนนะคะ มีความรักที่ดีเกิดขึ้น มีสิ่งดีๆเกิดขึ้น และมีสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตของคุณนะคะ ระหว่างคุณและก็คนรักนะคะ ถือว่าโชคดีมาก จะมีสิ่งที่ดี มีงานเลี้ยงงานเฉลิมฉลอง มีสิ่งใหม่ๆเกิดขึ้นนะคะ มีสิ่งที่น่ายินดีเกิดขึ้นด้วย แต่นี่มาดูซิอุปสรรคปัญหา มีไหมมองว่า อาจจะเป็นที่ตัวคุณมากกว่า ในบางครั้งคุณเป็นคนที่ค่อนข้างเก็บเนื้อเก็บตัวนะคะ อยากอยู่คนเดียว เป็นคนนิ่งๆเงียบๆนะคะ ไม่ค่อยสุงสิงกับใคร หรือเป็นคนค่อนข้าง อ่านใจยาก คาดเดาจิตใจคุณยากก็มีความเป็นไปได้นะคะ ในบางครั้งคุณก็อยากจะอยู่คนเดียวแบบเงียบๆก็ได้นะคะ ยังไงก็ขออย่าให้นิ่งเกินไปนะ เพราะว่าบางทีคนรักของคุณอาจจะไม่รู้ว่าคุณกำลังคิดอะไรอยู่นะคะ ไม่ว่าจะทุกข์หรือสุข มีอะไรก็ขอให้ปรึกษาหารือกันจะดีกว่านะคะ ส่วนทัศนคติความคิดของคุณที่คิดเอาไว้นะคะ คุณคิดว่าความรักของคุณมีความมั่นคง ถือว่าช่วงนี้ความรักของคุณ ดีนะคะ แล้วก็มีความมั่นคงหนักแน่นนะคะ มีความซื่อตรงต่อกัน แล้วก็ถามว่าสถานะการเงินของคุณก็ดีพอสมควรนะคะ ความรักอย่างเดียวกินไม่ได้นะ จะต้องมีเงินมีทองเข้ามาอุปถัมภ์ค้ำชูด้วยก็เป็นการดี และช่วงนี้คนรักของคุณก็ช่วยเหลือเกื้อกูลเกี่ยวกับการเงินการทองความเป็นอยู่สุขสบายนะคะ ถือว่าใช้ได้เลยความคิดของคุณก็ถือว่าดีนะคะ มีความรักที่รักเดียวใจเดียวเป็นหนึ่งเดียวนะคะ ส่วนอดีตที่ผ่านมามองว่าในหลายคน อาจจะแต่งงานจดทะเบียนสมรสอาจจะมีธุรกิจร่วมกันมีผลประโยชน์ร่วมกันก็ได้หรือว่ามีหนี้สินร่วมกันนะคะสิ่งที่เป็นปัญหาก็คือเกี่ยวกับการเงินการทองนะคะ ที่เป็นอุปสรรคปัญหาในช่วงนี้นะ มองว่าอาจจะเรื่องเกี่ยวกับเงินเงินทองทองมากกว่าภาระหนี้สินค่าใช้จ่ายต่างๆนะคะส่วนเรื่องความรักไม่ค่อยมีอะไรมากมายนะคะ ส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องปัจจัยภายนอกมากกว่านะ แต่ยังไงก็ขอให้ ถ้อยทีถ้อยอาศัยนะคะถ้อยทีถ้อยอาศัยเห็นอกเห็นใจแล้วก็ปรึกษาหารือซึ่งกันและกันนะคะ ส่วนสิ่งที่คุณต้องการจบปัญหาทุกสิ่งทุกอย่างแล้วก็มีการเริ่มต้นใหม่เพราะว่าบางคนที่ผ่านมาอาจจะมีความรักที่อาจจะมามาไปไป หรืออาจจะไม่ค่อยได้ติดต่อนะคะ แต่ทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นปัญหานั้นบอกได้เลยว่า ในช่วงนี้มีแต่ความราบรื่นสดใสนะคะทุกสิ่งทุกอย่างนั้นสามารถจบและเริ่มต้นใหม่ที่ดีได้นะคะปัญหาต่างๆสามารถหาทางออกและแก้ไขได้อย่างราบรื่นลงตัวนะคะ เป็นไปอย่างที่คุณต้องการส่วนด้านอนาคตมีการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีนะคะด้านบวกนะคะ Temperance เกิดขึ้นไม่ต้องกลัวอะไรนะความรักของคุณเปลี่ยนร้ายกลายเป็นดีบอกได้เลยว่ามีแต่สิ่งดีเกิดขึ้นนะคะมีแต่ความสุขความสมหวังคนโสดก็มีโอกาสได้พบคู่คนรู้ใจนะคะ ส่วนคนคุยกันก็มีเป้าหมายชีวิตร่วมกันคนที่เป็นคู่เป็นครอบครัวก็ถือว่าความรักในช่วงนี้อยู่ดีมีความสุขนะคะถือว่าอนาคตดีเวอร์เลยนะคะ ส่วนสิ่งที่คุณกลัวกลัวการเหยียบย่ำซ้ำเติมหรือบางคนอาจจะมีปัญหาเล็กๆน้อยๆก็กลายเป็นเรื่องใหญ่เรื่องไม่เป็นเรื่องก็กลายเป็นเรื่องนะคะ คุณก็เลยกลัวว่าจะเป็นปัญหานะคะ ส่วน สิ่งที่คุณวางแผนเอาไว้นะคะหรือว่าเป้าหมายในชีวิตที่ผ่านมาอาจจะมีบ้างที่ความเห็นไม่ลงตัวนะแต่ปัจจุบันนี้มองว่ามีสิ่งดีๆเกิดขึ้นแล้วนะคะอาจจะมีปัญหาบ้างแต่ทุกสิ่งทุกอย่างผ่านไปได้ด้วยดีนะคะสามารถพูดคุยปรับความเข้าใจหรือว่าตกลงปรงใจกันได้ด้วยดีนะคะ ส่วนสิ่งที่คุณคาดหวังหวังว่าความรักของคุณ จะสุขสดใส บอกได้เลยว่าไม่ต้องกลัวอะไรได้ไพ่เดอะสตาร์นะคะ ไพ่เดอะสตาร์ถือว่าเป็นนิมิตหมายที่ดีนะคะเกี่ยวกับความรักของคุณนะคะ ไม่ว่าคุณจะพูดจะคุยจะคิดจะหวังอะไรได้ทั้งหมดนะคะ ส่วนสิ่งที่ได้รับนะคะแน่นอนดีเวอร์เลยนะคะความรักที่ดีมีความมั่นคงเห็นอกเห็นใจแล้วก็มีเป้าหมายที่ยั่งยืนยาวนานตลอดไปในชีวิตความรักของคุณนะคะชาวราศีพิจิกและลัคนาพิจิกนะคะ คุณจะได้พบเจอคู่ที่ดีไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงหรือว่าผู้ชายนะคะ ถ้าเป็นผู้ชายก็จะได้ผู้หญิงที่เป็นแม่บ้านแม่เรือนที่ดีนะคะส่วนผู้หญิงก็จะได้ผู้ชายที่เข้ามาอุปถัมภ์นะคะเป็นผู้นำชีวิตของคุณนะคะ ก็ถือว่าโชคดีมากๆเลยนะคะ อันนี้เราก็มาดูซิว่าคนโสดจะมีโอกาสที่ดี พบเจอคนแบบไหนเข้ามาในชีวิตนะคะ เพราะว่าไพ่พื้นฐานถือว่าดีมากๆเลยนะคะ ยังไงก็มีโอกาสที่ดีนะ แต่อันนี้เราก็มาดูซิว่าจะเป็นลักษณะแบบไหน ขอให้เป็นคนที่ใช่ เป็นไปตามเป้าหมายที่คุณต้องการนะคะ คนโสด มาลุ้นกันเลยนะคะ ขอให้ได้ไพ่ดีๆนะ ได้ อัศวินถือถ้วยนะคะ แล้วก็7ถ้วย เดอะมูนนะคะ คุณไม่ต้องคิดมากไปเลยนะคะ ไม่ต้องคิดมาก ไม่ต้องกังวลใจ เปิดใจได้เลย เพราะว่าจะมีคนที่ ดีเข้ามานะคะ ลักษณะคนธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกนะคะ คนธาตุไฟเมษสิงห์ธนูที่จะเข้ามานะ แล้วก็คุณเป็นคนมีเสน่ห์ด้วยในช่วงเนี้ย มองว่ามีคนเข้ามาหลายคนเลยนะคะ มีคนเข้ามาสนอกสนใจ ไม่ว่าจะไปทางไหนมาทางไหนก็มีแต่คนชื่นชอบนะคะ อยากจะทำความรู้จักคุณ ขอให้คุณเปิดใจได้เลยนะคะ กำลังจะมีคนดีๆ คนใหม่ๆ เข้ามารู้ใจคุณแล้วนะคะ อันนี้เราก็มาดูไพ่สรุปนะคะ ไพ่สรุป ไพ่ออราเคิล ว่าบางคนที่มีปัญหากัน หรือว่ามีอุปสรรคปัญหาที่เกิดขึ้นนั้นเป็นเพราะอะไร จะมีคำแนะนำหรือว่าหนทางแก้ไขไหม หรือว่าจะมีอะไรดีๆเกิดขึ้นนะคะ อุปสรรคปัญหาของคุณในบางครั้งก็มีบ้างนะ ต่างคนต่างใช้อารมณ์นะคะ คุณก็ใช้อารมณ์ คนรักของคุณก็ใช้อารมณ์ ต่างคนต่างไม่ยอมกันนะคะ อาจจะมีเจ้าแง่แม่งอนกันบ้าง หรือว่ามีเรื่องถกเถียงกันนะคะ แล้วก็ไม่ค่อยรับฟังกันเท่าไหร่ ก็เลยกลายเป็นความโดดเดี่ยวเดียวดายนะคะ แต่บอกได้เลยว่า ถึงคุณจะมีปัญหากันบ้างนะคะ แต่ทุกอย่างก็ราบรื่นนะ เห็นไหมเหมือนกับว่าความคิดทัศนคติอาจจะสวนทางกันก็จริง เหมือนกับว่าหันไปคนละทาง แต่เห็นไหมมือคุณและคนรักยังจับกันแน่น ต่อให้มีปัญหาอะไรก็ยังจับมือกันไว้ไม่ปล่อยมือกันนะคะ เขายังรักแล้วก็ช่วยเหลือคุณอยู่เสมอนะคะ และหลายๆคนอาจจะไปขอพรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์เอาไว้นะคะ ขอให้ความรักนั้นกลับมาดี หรือบางคนอาจจะไปบนบานศาลกล่าวอะไรไว้ก็ขอให้ไปแก้ บนนะคะ เพราะว่าบางคนอาจจะไปขอพรแล้วก็บนเอาไว้นะคะ เมื่อได้สิ่งใดก็ขอให้ไปแก้บนนะคะ และชีวิตของคุณก็จะดีวันดีคืนนะคะ ความรักของคุณก็จะราบรื่นเจริญก้าวหน้า และไพ่ใบนี้คนโสด อย่างที่บอกนะ เป็นคนมีเสน่ห์ อยู่ดีๆก็จะมีคนมาหยิบยื่นความรักให้คุณนะคะ มายื่นดอกกุหลาบ มาบอกรักคุณ เห็นไหมหัวใจ เป็นสีชมพูเลยนะคะ ในช่วงนี้นะคะ หรือคนที่มีคู่มีครอบครัวถ้ามีปัญหาอะไรก็ขอให้เรียนผูกและรู้จักเรียนแก้นะคะ บอกได้เลยว่ายังไงคุณและ คนรักของคุณก็เป็นคู่กัน เพราะว่ามีศีลเสมอกันนะคะทำบุญร่วมกันมานะคะ และคุณก็จะมีสิ่งใหม่ๆเกิดขึ้น บางคนอาจจะมีลูกมีเต้าด้วยกันก็ได้นะคะ เพราะว่าได้ไพ่เกี่ยวกับเด็กถึง2ใบเลยนะคะ เป็นการกำเนิดใหม่นะคะ เหมือนกับว่าในหลายคนอาจจะมีการวางแผนตั้งครรภ์และอาจจะมีลูกก็มีความเป็นไปได้นะคะ เพราะว่าได้ไพ่เกี่ยวกับการเริ่มต้นใหม่ สิ่งใหม่ๆ แล้วก็การกำเนิดใหม่นะคะ และความรักของคุณเป็นที่ยอมรับ นับหน้าถือตาของบุคคลโดยทั่วไปนะ เป็นอะไรที่แฮปปี้มากๆเลยนะคะ เหมือนกับว่าความรักของคุณเป็นที่ยอมรับ ของคนภายในครอบครัว คนรอบข้างเพื่อนฝูงนะคะ แล้วก็เห็นดีเห็นงามเกี่ยวกับความรักของคุณนะคะ ความรักของคุณถือว่ายั่งยืนยาวนานแน่นอนนะคะ แล้วก็ต่างคนต่างมีความมั่นคงซึ่งกันและกันนะคะ ก็ถือว่าดีมากๆเลยนะคะ ความรักของคุณในเดือนนี้นะคะ ยังไงแม่หมอก็ดีใจด้วยนะคะ ก็ขอให้รักษาสถานะความรักที่ดีนี้เอาไว้ตลอดไปนะคะ ก็จบลงเพียงแค่นี้นะคะ ถ้าชื่นชอบถูกอกถูกใจก็ขอให้กดไลค์กดแชร์ หรือ Subscribe หรือไม่ก็ ให้คำคอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจกับแม่หมอด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ